เดินทางกันครับผม ตอนนี้นะครับ ขึ้นเรือนิดหนึ่งต้องระวังนะครับ การขึ้นการลงเรือ ครับ ไปครับ การขึ้นการลงนะครับ ผม ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม นี่ก็ผู้เกษียณของเราครับ เดินหน้า3ถอยหลัง2ครับ 9วันนี้
วันนี้เสียไปแล้ว 10,000
สมทบทุนไปแล้วครับ นะครับผม เดินทางครับผม ตอนนี้เราจะตามติดชีวิตผู้เกษียณครับนะ ทำงานมา60 ปีนี่ ไม่เคยมาเที่ยวทะเลสักทีนะครับนี่ เพราะว่ามาแต่ละทีไม่เคยลงเรือลงรถเลยนะครับผม นอนบนรถอย่างเดียว คือ ไม่ไปไหนครับ <laughs> นอนอย่างเดียวเป็นอย่างนั้น ยิ้มใส่นะครับ ยิ้มใส่ โอ้ยของแท้ครับผมนี่ครับ
ทอนวัดไหม
สุนทรวัดนะครับ <laughs> วัดไหนครับ <laughs> อยากล้อกันไปครับผมสนุกสนานกันไปทริปทัวร์ของเรา เรามาแสมสารนะครับ เราต้องมาถ่ายตรงนี้นะ อันนี้มา ถ่ายตรงหลักตรงนี้ครับ หาดลูกลมนะครับ ส่วนพฤกษชาตินะครับ ผมจุดชมวิวแล้วก็เกาะแสมสารตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายอยู่ นี่คือท่าเทียบเรือบนเกาะนะครับ เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ เกาะอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ ผม มา เดินต่อครับผม ดูครับมีจุดที่พักนะครับ ผมให้นักท่องเที่ยวนะ ตอนนี้เรารอขึ้นรถรางนะครับ ผม สวัสดีครับผมนักท่องเที่ยวของเรานะครับนี่ เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดี
สุดยอดสุดยอด ส่งยังไงน้อง ของแท้ มา เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับผม
เหนื่อย
พี่ชายครับเหนื่อยร้อนนิดนึงนะครับผม
เรือก็คนแน่นมาก
คนแน่นมากนะครับ ข้างบนนี่ชมวิวเลยครับผม
ข้างบนชมวิว
ตอนแรกเนี่ยผมเป็นผู้นักท่องเที่ยวนะครับผม
ครับ
หลังจากนั้นเป็นผู้ประสบภัย
ผู้ประสบ
ครับผม ของแท้นะครับผม
ได้ประสบการณ์ได้ประสบการณ์
คนนี้ส่วนคนนี้นะครับจะถูกหรือแพง ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับผม
แดงไว้ก่อน
ครับ
วันนี้
หัวใจสีแดงไหมครับ
โชคดีมีชัยสีแดงมากเลย
แล้วเลือดแล้วครับผม
เลือดก็เข้มข้นสีแดง
เข้มข้นนะครับบีบดูสักหน่อย
ออกชมพูออกชมพู
เป็นบวกอยู่แล้ว เลือดก็แดงบวก
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับแดงบวก
เลือด เลือด
พร้อมบวกพร้อมบวกแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับผมพร้อมบวกนะครับพร้อมบวกตลอดนะครับผม
พร้อม
ส่วนตัวนี้ก็คือนะครับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนั่น ผู้ใหญ่300 บาทนะครับผมเขาบอกว่าบัตรสนับสนุนโครงการอนุรักษ์
แค่นี้เหรอครับแล้วถ้าแค่นี้ไม่ใหญ่มากเหรอครับ
นะครับแค่นี้ไม่ใหญ่นะครับผม มองข้างบนไม่ค่อยใหญ่นะครับให้มองข้างล่างนะครับผม
เนี่ยดูจากนิ้วนะครับมันไม่ค่อยใหญ่หรอกนะ
โอ้ดูจากนิ้วไม่ค่อยใหญ่นะครับ
50 บาทก็พอแล้วเนี่ย
50 บาทนะครับผม
ข้างล่างมันก็ใหญ่เป็นบางครั้ง
นี่ โอเคครับนั่น
ประมาณ
ครูโควิด
อ่ะนี่คือ
โอ้ล่อนซา
บัตรนะครับเข้าอุทยานแห่งชาตินะครับ
เอ๊ะมันมีบท